โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่อง Kratay Family นะครับผมวันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์ พี่สาวด้วยผมด้วย iPhone สิบเอ็ด ธรรมดานะผม พอดี แกอยากได้เออเป็น iPhone นะผมผมก็จัดจัดให้ตัวหนึ่งประมาณ สอง สองหมื่นห้ารวมซื้อ ทั้งหมดเลยนะผมเนี่ยผมเป็นตัวนี้ เครื่องก็อยู่ข้างใน เดี๋ยวเปิดให้ดูกันแป๊บนึง นี่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแอบนะผม แล้วผมก็จะทำการเซอร์ไพรส์โดยการผมจะเอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็เรียก เรียกพี่สาวนี่แหละเออเรียกเรียกพี่ต่ายมาเอาน้ำเอาข้าวเอาอะไรนี่แหละแล้วพอมันเปิดเราจะไปดูปฏิกิริยาของมันดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมไป เดี๋ยวก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมบ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบายเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไป นี่ครับผม เราก็จะเอาไว้ในใน ข้างในนะผม นี่นี่นี่ตั้งยังไงดีวะท่านผู้ชมมันก็จะรกๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวนะ มันเหนียวผม หรือว่าจะเอาตั้งไว้เลยมันมันจะง่ายเกินไปปะ เออตั้งไว้เลยก็ได้ก็ได้นะผม พอเปิดมาปุ๊บ เจอครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเคครับผมวันนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องไว้แล้วผมเดี๋ยวผมก็จะลงไปเล่นไปเล่นเกมข้างล่างแต่ผมขออนุญาต ใช้กล้องถ่ายตรงแบบให้พี่สาวเดินเดินออกมาจากห้องนะผมเพื่อที่มันจะได้แบบเห็น เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งก่อนนะผมไป พี่ตาย
อะไร
หยิบน้ำให้หน่อยดิเรียนเรียนออนไลน์อยู่
น้ำตรงไหน
ในในตู้เย็น
และตู้เย็นอยู่ตรงนี้มันไม่หยิบเองอะ
เรียนออนไลน์อยู่
แล้วอยู่ตรงนี้แล้วหยิบเองเรียกให้เพื่อนออกมา
ก็เรียนโอ้เร็วๆจ้า เรียนอยู่
น้ำอะไรน้ำมะพร้าว
เอาน้ำอะไรก็ได้เร็ว
น้ำอะไรอะ
น้ำอะไรก็ได้
ไม่หยิบไม่กินไม่หมดแล้วกินปะ
ไม่เอา
เอาปะ
ไม่เอา
น้ำอะไร
เอาน้ำอะไร
อะไรนี่ โทรศัพท์ใคร อ่านี่สั่งในพวก Shopee แบบกล่องแน่เลย อะไรนี่ ตั้งทำไมนี่เลย
อะไรอ่ะ
อะไรนี่ ตั้งทำไมนี่
อะไรอ่ะ
ตั้งทำไมนี่
อะไรอ่ะ
ตัดคลิปเหรอ
อะไรอ่ะดูดิเปิดลองเปิดดู
แกล้ง
ลองเปิดดู
แกล้ง
ลองเปิดดู
แกล้งแน่แล้วตั้งทำไมจะอัดคลิปเซอร์ไพรส์
ลองเปิดดู
โอ้จับคิดแกล้งอะดิ ไม่เอาอะไรแล้วมันหนักด้วยอ่ะมันของอะไรนนท์ไม่เอาไม่เอิดนะ
ก็ลองเปิดดู ก็ลองเปิดดู
นนท์ไม่เอิดนะ
ลองเปิดดู
เอาดีนี่ นนท์
ลองเปิดดู
ไม่กล้าเปิดอ่ะกลัวมันจะไม่ใช่อ่ะดิ
ก็ลองเปิดดู
กลัวมันจะไม่มีอะไร ไหนอ่ะ
ลองเปิดดู
ไอ้เหี้ยมีจริงเหรอ ไอ้เหี้ย
ชอบไหม
ไอ้เหี้ยชอบสีอะไรอ่ะ
สีขาว
ไอ้เหี้ยสีขาว ไอ้เหี้ย โคตรดีอ่ะนนท์
เป็นไง
หยอกเช่ามา
เช่าอะไรซื้อสด
สดอะไร
ตังสดนี่แหละ
แล้วตังค์มาจากไหน
อยากรู้อ่ะดูใต้คอมเมนต์ยาวยาว
เอาดีๆเอาตังค์มาจากไหน
ก็ทำงาน เปิดได้
เฮ้ยมันไม่
ใช่ไหม หรือไม่อยากได้
อย่าก็ตกใจไง เฮ้ยนี่ไม่ได้ไงฝันปะ
ก่อนนะ
นนท์
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
subscribe ผมอยากให้ผมไป โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
subscribe ผมอยากให้ผมไปเซอร์ไพรส์หรือว่าแกล้งพี่ก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับผมคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเซอร์ไพรส์อะไรอีกก็ติดตามรอครับผมโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ